สวัสดีครับ อันนี้มาดู ดูนครลิง สงกรานต์ทำอะไรนะครับ ดูนะฝั่งมาฝั่งนี้แล้วมาฝั่งนี้แล้ว ดูความสามารถ ดูความสามารถ เดี๋ยวหลุดคอกเดี๋ยวหลุดคอก เดี๋ยวหลุดคอก ระวังจะหลุดคอก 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 ไหน ทำไมดื้อจริงเราเนี่ยฮะ ทำไมดื้อจริงเราเนี่ยฮะ ทำไมดื้อจริง เข้าไปได้เลย หลุดคอกเอาไม่อยู่นะ เดี๋ยวเราป้องกันไว้ก่อน ป้องกันไว้ก่อน ดู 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 โอ้โห สุดยอด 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 เออ สุดยอด อือหือ ทำไมเก่งแท้เราเนี่ยฮะ อาสงกรานต์ ทำไมเก่งแท้ ปีนฝั่งโน้นปีนฝั่งนี้บ้าง โอ้โห สุดยอดเลย รูปหล่อ ดู ดูทำ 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 ดู โอ้โห ทำอะไรครับ โอ้ โอ้ อยากโชว์ อยากโชว์ โอ้โห อยากโชว์ เอา อยากโชว์ อยากโชว์เหรอ เอา อยากโชว์ โอ้ ดูทำ อย่าคิดจะมาฝั่งนี้นะ อย่าคิดมาฝั่งนี้นะ อย่าคิดฝั่งนี้นะ อย่าคิดมาฝั่งนี้นะ อย่าคิดมาฝั่งนี้นะ ดู ดูดิครับ ดูความ ความดื้อ เออดูดู ดู อึ๊บ อีดูทำ โอ้ทำไมดื้อจริงเราเนี่ยฮะ ไม่ดื้อจริงหืม หืม ไหนดูดิ ดูดิ ดูดิ อือดู ดูปีน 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 โอ้โหดูโลดโผน อ่ะ เอาให้เธอสบายใจไปเลยวันนี้ โชว์ โชว์เต็มที่ไปเลย โชว์เต็มที่ไปเลย โอ้ดูโชว์เต็มที่ไปเลย ดูโชว์เต็มที่ไปเลยวันนี้ ดู โชว์เต็มที่ไปเลย โชว์เต็มที่ไปเลย อีดูขาหลังด้วยดูขาหลังด้วย โอ้เด็กอะไร ทำไมซนจังอ่ะฮะ เด็กอะไรเนี่ย ฮะ เด็กอะไรเนี่ยซนจังเลยเนี่ย ดู ฮะ เด็กอะไรเนี่ยซนจังเลย ไหน ไหน กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปครับผม มาดูความน่ารักของน้อง ช้างครับน้องสงกรานต์ <laughs> นี่ครับคนที่ดื้อๆ ดื้อแต่น่ารัก สำหรับแม่ๆกันครับ ฝากไลค์กดกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผมสวัสดีครับ